ดีใจจังเลย คลิปขัดห้องน้ำของสวยอะแสนวิวแสนวิว ไม่น่าเชื่อ เย้เย้เย้ดีใจจังเลย Oh my god อะไรเนี่ย นี่คืออุปกรณ์น้ำยาต่างๆ ในการทำความสะอาดนะจ๊ะ เธอต้องมีเยอะขนาดนี้เชียวเหรอสวย อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวสามีเธอรู้ <laughs> ว่าเธอมีเยอะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel นะคะโอ้วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะคะปวดหลังปวดเอวพี่น้อง <laughs> สวยไปช้อปปิ้งมาค่ะ ไม่มีอะไรนะคะแม่บ้านก็ช้อปปิ้งเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะวันนี้นะสวยเอาถุงไปเองนะคะนี่หิ้วเดินมานะก็จะมีที่ขายของที่เป็นเกี่ยวกับบ้านและสวนเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านนะเดินไปประมาณสัก10หรือ15นาทีนี่แหละสวยขาสั้นนะเดินนานหน่อย <laughs> ถ้าฝรั่งก็เดินก็คงไม่นานนะฮะก็สวยก็ได้น้ำยามาหลายชนิดเลยนะฮะก็เป็นของที่สวยสนใจที่จะซื้อนะสวยก็ซื้อไปทั้งหมดก็27 ปอนด์กับอีก68 p นะจ๊ะในบิลชื่อร้านเขาคือร้าน The Range นะคะนี่นะคะตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวสวยจะมาบอกราคานะของค่อนข้างจะราคาดีงามนะคะเป็นของที่ไม่แพงมาก เริ่มจากอันแรกเลยนะที่สวยซื้อมา อันนี้ก็เป็นตัวที่เช็ดกระจกรถนะคะที่มีด้ามนะคะสวยก็ไม่ได้ลงไปเช็ดกระจกรถหรอกนะ ปกติก็คือสามีก็จะจ้างทำความสะอาดอยู่แล้วนะแต่สวยจะมาไว้เช็ดตามกระจกตามบ้านนะบางทีเรายื้อไม่ถึงเราไม่ต้องปีนต้องป่ายนะสวยคิดว่าสวยต้องมีตัวช่วยนะต้องมีด้ามยาวแบบนี้เพราะเราตัวเล็กตัวสั้นนั่นเองนะจ๊ะอันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะราคาน่าจะอยู่ที่ปอนด์กว่าๆนะคะก็อันไม่กี่สิบบาทเองนะคะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวสวยจะมาใช้ให้ดูนะจ๊ะเป็นของเล่นตัวใหม่ และแล้วนะสวยบอกว่าสวยจะไปซื้อเจ้าพิงค์อีกเนาะเพราะว่าคุณแม่ย่าอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านจะให้ไปขัดห้องน้ำให้ท่านนะท่านก็เลยบอกว่าขอให้ซื้อพิงค์เนี่ยมาไว้ที่บ้านของท่านด้วยนะเพราะว่าท่านเห็นใช้2ครั้งแล้วท่านชอบนะคะเพราะบางครั้งการทำคลิปทำความสะอาดของสวยก็ไม่ได้ทำคลิปเสมอไปเนาะนั่นแหละนะคะท่านก็เลยอยากได้นะสวยก็เลยไปซื้อมานะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้ซื้อมาอันเดียวนะจ๊ะ <laughs> คิดดูว่าชอบไม่ชอบนะคะมีการตุนเกิดขึ้นนะจ๊ะก็ราคาเดิมค่ะ 89p นะคะยังเป็นราคาเดิมอยู่นะจ๊ะส่วนพิงค์นะวันนี้สวยไปเจอแบบสเปรย์นะที่สวยเคยพูดไว้เป็นสเปรย์แล้วก็เป็นแบบ liquid นะคะอันนี้2ตัวนี้นะยังไม่เคยใช้นะจ๊ะก็สวยอยากจะใช้นะนี่จะตกขวดละ1ปอนด์หรือว่าปอนด์กว่าๆเนี่ยแหละนะคะอยู่ในบิลนะคือตามองไม่เห็นนะคะ <laughs> คือ อันเนี้ยเขาโด่งดังนะคะส่วนอันนี้ก็คือมันก็เป็น choice อีกนะที่ท่านเอาไว้ใช้ แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะแต่สวยก็จะลองเอามาใช้ดูนะว่าเขาจะต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> ส่วนอันนี้นะก็เป็น น้ำยาบ้วนปาก สวยจะมาไว้ ขัดคราบหนักๆนะจ๊ะถ้าใครเคยดูสวยในคลิป ทำความสะอาดซิงค์ล้างจานนะคะที่ทั้งคราบหินปูนคราบสนิมนะคะอะไรต่างๆนะคะ น้ำยาบ้วนปากนะจ๊ะ ไปอ่ะเหลือขวดสุดท้ายสวยไม่มีสิทธิ์เลือกกลิ่นนะจ๊ะสวยก็เลยเอามานะคะ น้ำยาบ้วนปากนี่กี่บาทอ่ะบ้านเรามีนะน้ำยาบ้วนปากหาง่ายนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะหลายหลายท่านสงสัยนี่นะหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเขย่าจะเป็นเม็ดๆนะจ๊ะนี่แหละคือเม็ดฟูหรือยาสีฟันเม็ดนะคะหรือเม็ดแช่ฟันปลอมนะจ๊ะซื้อที่นี่ก็ราคาปอนด์กว่าๆเนาะไม่กี่สิบบาทนะคะแต่สวยจำได้ว่าซื้อที่เมืองไทยสวยซื้อกล่องหนึ่ง อันนั้นตกอยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะแต่ที่นี่ราคาไม่แพงนะจ๊ะอันนี้นะคะสวยก็จะมาไว้ล้างห้องน้ำเช่นกันนะจ๊ะยาสีฟันเม็ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็สวยจะมาไว้ขจัดคราบหนักๆเหมือนกันนะคะในโถส้วมนะคะอันนี้คือดีงามนะจ๊ะสวยเคยบอกไว้แล้วนะ <laughs> แล้วก็ อันนี้เป็นตัวใหม่นะจ๊ะที่สวยอยากจะลองในเสื้อผ้านะคะเขาบอกว่า ช่วย เขาเป็น bleach pen นะคะ คราบสกปรกตามเสื้อผ้าหรือแม้แต่ตามพื้นผิวบางชนิดก็ได้เหมือนกันนะคะแต่สวยจะมาลองใน ชุดของสวยนะเพราะว่ามันจะมีความเป็นเหลืองๆนะเป็นจุดๆๆนะคะแล้วเดี๋ยวสวยจะเอาไปลองนะตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดกันยาวๆอีกทีในการ ใช้งานของเขานะก็จะเป็นแบบปากกาเนาะใช้ตามจุดนะจ๊ะ Pink Stuff นะคะอันนี้คือขวดละ1 ปอนด์นะคะ อันนี้ 89p นะคะ เบกกิ้งโซดา นี่เบกกิ้งโซดานะจ๊ะ เบกกิ้งโซดาที่นี่เนาะสวยไปหาซื้อค่อนข้างยากนะบางที่นะแต่ที่นี่ก็มีขายเนาะที่ The Range นะคะอันนี้ก็1ปอนด์ 29p นะคะก็ตกอยู่ประมาณ 4-50 บาทนะจ๊ะกระปุกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ น่าจะประมาณ500 กรัมเนาะ ประมาณ 500 กรัมค่ะ500 กรัมเบกกิ้งโซดานะบางครั้งเนาะเราก็อยากผสมแบบว่า ใช้ตัดเกี่ยวกับสแตนเลสอะไรเงี้ยจะออกดีนะคะ เบกกิ้งโซดา อันนี้ก็คือ Bar Keeper นะคะ Bar Keeper Friends นะคะตัวนี้ค่อนข้างจะโด่งดังนะจ๊ะในอเมริกานะคะแต่ว่าสวยไปเห็นมาแบบ liquid เนาะแล้วเดี๋ยวสวยจะมาใช้ให้ดูนะคะเขาก็จะเหมาะกับการขัดหม้อสแตนเลสก๊อกสแตนเลสนะคะฝักบัวอะไรพวกนี้นะจ๊ะอันนี้ราคาก็2ปอนด์49นะคะตัวนี้นะจ๊ะจริงๆเขาจะโด่งดังที่เป็นผงๆเนาะที่เอาไว้ขัดนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับขัดเกี่ยวกับสแตนเลสนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูกัน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเม็ดฟูนะสำหรับใส่ใน toilet โดยเฉพาะนะจ๊ะยังไม่เคยลองเนาะอันนี้นะคะแต่ว่าเห็นเขาเขียนไว้ว่า no scrubbing นะคะหมายถึงว่าไม่ต้องขัดให้เปลืองแรงนะคะสวยก็เลยอยากลองนะจ๊ะตัวนี้สำหรับโยนใส่ในโถส้วมนะคะ จริงๆแล้วมันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะที่โด่งดังก็คือใช้ เม็ดละน้ำยาล้างจานที่เป็นแบบเม็ดนะคะที่เขาไว้ในใส่ในเครื่องล้างจานนั่นน่ะอันนั้นน่ะ ก็เห็นว่าออกดีเหมือนกันนะตอนแรกสวยว่าสวยเจ้าตัวนั้นแต่พอดีพอมีตัวนี้ด้วยนะคะสวยก็เลยเปลี่ยนใจเอาแบบนี้มาโดยเฉพาะดีกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเอามาลองเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่ากล่องละ1 ปอนด์นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ1 ปอนด์ 49นะคะตัวนี้1 ปอนด์ 49ส่วนนี้แก้วช็อตนะคะ <laughs> ไม่ได้เอามากินเหล้าขาวแต่อย่างใด <laughs> สวยซื้อมาเพื่อที่สวยจะเอาไว้ใส่น้ำบนหิ้งพระนะคะแก้วเล็กก็มีมากนะแต่ไม่เล็กขนาดนี้เพียงแต่ว่าสวยก็อยากได้แก้วใหม่ๆดีๆเนาะสำหรับหิ้งพระนะคะก็ซื้อมา1 ปอนด์นะก็40 บาทนะจ๊ะ อันนี้เป็นแก้วในหิ้งพระ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ Fairy Liquid นะคะที่อังกฤษนะคะเขาก็จะโด่งดังเนาะว่า Fairy Liquid เนี่ยไปที่ไหนก็เจอเนาะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะก็จะมีหลายสีนะคะแต่สีฟ้าเนี่ยเขาจะเหมาะกับการ เอามาผสมทำความสะอาดบ้านนะคะเป็นการทำน้ำยา ทำความสะอาดบ้านได้แบบไม่ต้อง มีสารเคมีนะคะก็ผสมพวกน้ำส้มสายชูอะไรพวกนี้นะคะคือเขาดีงามนะคะทางฝั่งอเมริกาใช่ไหมคะทางฝั่งโน้นนะคะเขาก็จะฮิตดอนนะคะน้ำยาล้างจานดอนนะคะแต่ว่าพอเป็นฝั่งอังกฤษนะคะก็จะเป็น Fairy นะคะตัวนี้นะจ๊ะสีฟ้าถ้าฝั่งไทยเรา สไลด์เลยจ้าสไลด์สีเหลืองนะคะในการทำความสะอาด และสวยก็ไปได้ เจ้าโถนี่นะคะขนาดพอเหมาะสำหรับ2 คนนะคะเวลาสวย มันสวยมีนะคะเพียงแต่ว่า มีขนาดใหญ่นะคะสวยก็อยากได้ขนาดที่พอเหมาะขนาดนี้สำหรับ2 คนเนาะบางทีนะการทำกับข้าวอะไรเสร็จเนาะสวยก็อยากจะเอาใส่นี้แล้วก็เอาหม้อไปล้างเลยใช่ไหมส่วนนี้ก็คือเราสามารถเอาฟอยล์อะไรคลุมไว้ได้แล้วเราก็เอาเข้าไปอุ่น ในเตาอบไว้นะคะเพื่อเป็นการ ให้มันแบบว่าดูพอดีพอดีเนาะแล้วก็ซื้อมา2 ใบนะคะอันนี้นี่ รู้สึกว่า ตกใบละ2 ปอนด์ 99นะคะก็ตก3 ปอนด์แล้วก็ตก4 32ประมาณ130 บาทนะคะต่อหนึ่งอันนะคะซื้อมา2 อันนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่สวยซื้อมานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สวยอยากบอกว่า แล้วเดี๋ยวสวยจะมาใช้ให้ดูนะคะเวลาสวยใช้อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวสวยก็จะค่อยอ่านฉลากนะคะเรียนรู้นะคะ ทุกอย่างที่ท่านซื้อนะคะซื้อมาพยายามอ่านฉลากนะคะดูว่าเขาบ่งบอกว่าใช้งานอะไรยังไงนะคะน้ำยาแต่ละชนิดนะคะก็สำคัญนะคะอย่าใช้ผิดนะคะ และนี่ก็คือ นี่คือคลังแสง คลังแสงของสวยเองค่ะ โอ้เยอะแยะนะคะอันนี้ก็เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้รู้จักน้ำยาอะไรพวกนี้เนาะสวยก็จะใช้เป็นไวท์นะคะพวกนี้ในการทำความสะอาดเป็นข้าวต้มเคาน์เตอร์นะคะเตากงเตาแก๊สก็ทำความสะอาดดีนะคะกลิ่นมะนาวนี่คือดีงามนะจ๊ะพวกนี้นะคะช่วงหลังไม่ค่อยได้หยิบใช้เนาะเพราะว่ามีติดตู้ไว้นานแล้วเนาะสวยก็มีของเล่นตัวใหม่เรื่อยๆนะคะส่วนนี้ก็คือเจ้าพิงกระปุกเดิมนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ Daddy Scrub นะคะ Scrub Daddy คือสวยยังไม่ได้ใช้เลยนะวันนั้นว่าจะใช้ให้ดูก็ยังไม่ได้ใช้นะพอดีเวลามันกระชั้นชิดนะคะ ส่วนนี้ก็ผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้ก็จะเป็น ผ้าสำหรับเช็ดจานนะคะ ถุงมือนะคะอยู่ตรงนี้อันนี้คือของเก่าเนาะเดี๋ยวต้องเก็บทิ้ง อันนี้ก็ผ้าเอาไว้ซักผ้านะคะ อะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็ถุงขยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ ฟองน้ำแบบนี้สวยจะใช้เปลืองมากนะคะเพราะว่าสวยชอบใช้แบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ทำให้ข้าวของของเราเสียหายไม่เป็นริ้วเป็นรอยเนาะส่วนใหญ่สวยจะใช้แบบนี้นะคะก็มีบ้างนะที่ซื้อมาใหม่ก็มีอีกเนาะอยู่ตู้โน้นนะคะที่แบบว่าเป็นอะไรที่แตกต่างเนาะเมื่อท่านอยากให้ข้าวของของท่านดูสวยงามตลอดเวลานะคะท่านจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าอะไรควรที่จะเอาไปขัดนะคะเอาไปถูหรือไม่นะคะบางอย่างนะคะเมื่อเป็นรอยแล้วนะต่อให้ขาวสะอาดแค่ไหนเมื่อเราเห็นเป็นริ้วเป็นรอยมันก็ไม่สวยนะจ๊ะส่วนนี้ก็จะเป็นสกอตไบรท์แบบเปลี่ยนหัวเนาะอันนี้นะคะ เห็นไหมว่าแบบแข็งเนี่ยสวยจะมีแต่แผ่นเล็กๆและส่วนใหญ่นะคะสวยจะเอาไว้ใช้เวลาที่แบบว่า ล้างหม้อนะคะล้างกระทะอะไรพวกนี้สวยก็จะใช้สกอตไบรท์แบบนี้นะคะแล้วก็พอเขานิ่มแล้วนะสวยก็จะเก็บไว้เอามาใช้ในการขัดขัดถูๆงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะสวยจะไม่ใช้แบบแข็งๆเลยนะคะอันนี้คือฟองน้ำนะจ๊ะ ส่วนด้านล่างเนาะก็อันนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ สามีชอบซื้ออะไรที่ใหญ่โตนะคะ เราเป็นคนที่ชอบซื้อของที่แบบให้ขนาดมันไอ้นี่เนาะแต่ว่าเขานะคะนี่ก็คือน้ำยาซักผ้าขาวสีนะคะอันนี้ก็คือ น้ำยาซักผ้าส่วนตัวนี้นะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันสวยซื้อมานะก็จะเป็นเหมือนสกอตไบรท์ที่เราเป็นเหล็กฝอยๆนะคะเอาไว้ขัดนะคะไม่ว่าจะเป็นขัดไป เตาบาร์บีคิวนะคะอ่างอาบน้ำนะคะหรือว่า เป็นหม้อก็ได้เหมือนกันนะคะเขาจะเป็น เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมจะนิ่มๆนะคะคล้ายๆ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะคล้ายๆลักษณะอย่างนี้นะแต่เป็นฝอยๆนะเป็นบางๆละเอียดกว่านะจ๊ะแต่ว่าสวยยังไม่ได้เอามาใช้นะสวยกะว่าสวยจะเอามาใช้ในการขัดไอ้เจ้าพวกสแตนเลสอ่ะไอ้พวกอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยสวยต้องการที่จะมาขัดอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ดำพอแต่เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มจะดำแล้วเดี๋ยวจะได้ขัดให้ดูนะจ๊ะ มาอะไรอีก อันนี้นี่ก็จะเป็น Air Fresh นะคะก็เป็นตัวที่ใส่ถ่านนะคะตามจุดต่างๆนะก็ซื้อสำรองไว้อยู่แล้วเนาะในบ้านนะคะ อันนี้ก็ Fairy Liquid สีเขียวนะจ๊ะเป็นน้ำยาล้างจานที่เราใช้ปกติอยู่แล้วเนาะแต่เผอิญว่าวันนี้สวยไปเอาสีน้ำเงินมาเนาะสีฟ้าๆนะเพื่อที่ว่าจะเอาไว้เป็นผสมทำความสะอาดด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะโด่งดังใน โลกออนไลน์นะจ๊ะ อันนี้ก็ น้ำยาเช็ดฝุ่นนะคะ เป็นเช็ดฝุ่น อันนี้สามีซื้อมานะคะที่เป็นเกี่ยวกับทำความสะอาด oven นะคะทำความสะอาดเตาอบนะคะของ Mr. Muscle เนี่ยนะคะสวยก็ ไม่แนะนำนะเอาจริงๆไม่ได้ออกดีนะสู้ตัวที่สวยอะใช้ทำความสะอาดเตาอบวันนั้นไม่ได้เลยสู้ไม่ได้นะเพราะว่าสวยใช้ตัวนั้นหมดโดยที่แบบว่า ยังต้องขัดอะไรบางอย่างอยู่เพอเอิญสามีออกไปข้างนอกเขาไปซื้อเจ้าตัวนี้มาให้นะคะก็ผลลัพธ์ก็คือด้อยกว่าเยอะนะคะด้อยกว่าตัวที่สวยขัดวันนั้นเยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะ อันนี้ก็น้ำส้มสายชูนะคะ 5% Jif My Love นะคะมีในสต็อกอีกนะจ๊ะเพิ่งของเพิ่งมาส่งนะจ๊ะ6 ขวดนะจ๊ะมาแล้วนะคะ Jif แบงนะคะตัวนี้ดีมากเลยนะคะ Chiffy Bang อะไรนะ Chili นะคะ Chili Bang นะคะตัวนี้ดีงามนะจ๊ะ สำหรับในห้องน้ำนะคะบางอย่างก็ adapt ใช้ในครัวได้ดีงาม ส่วนอันนี้สวยจำไม่ได้เลยเนาะนี่เห็นไหมบางทีน้องสามีเขามีในสต็อกนะคะคือที่สวยทิ้งน้ำยาของเขาไปเยอะมากเลยนะเพราะว่าเป็นน้ำยาที่สวยรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ชอบไม่สวยจะเททิ้งเลยคือมันเกะกะนะมันไม่มีที่จะให้เก็บนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋านะอันนี้ก็คือ เป็นเหมือนคล้ายๆ Glass for Spot Remove นะคะก็เหมือนกับว่าคราบน้ำคราบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าสวยจำไม่ได้นะสวยยังไม่กล้าพูดนะอันเนี้ยไอ้เรื่องว่าคราบน้ำคราบอะไรออกดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยวสวยค่อยมาเล่าให้ฟังนะระหว่างตัวนี้นะจ๊ะแต่ที่แน่คือตัวนี้คือดีงามมากนะจ๊ะให้ท่านใช้ตัวนี้กับ ยังไม่หมดนะน้ำยาอยู่ในห้องน้ำมีอีกนะจ๊ะ ก็คือ ถ้าใช้ตัวนี้เช็ดกับกระจกอะไรเสร็จเนาะในห้องอาบน้ำนะคะที่เป็นคราบน้ำใช้เสร็จเนาะ เช็ดออกเสร็จนะคะและใช้น้ำยาเช็ดกระจกอีกตัวหนึ่งนั่นนะทับนะคะสวยทำมาตั้งแต่ที่สวยมาอยู่นี่แรกๆตอนนี้เกือบ2 เดือนแล้วนะคะกระจกไม่เป็นคราบเลยจ้าหลังอาบน้ำเสร็จนะคะแค่ริ้นน้ำออกนะจ๊ะทุกอย่างเกลี้ยงกริบนะคะเดี๋ยวสวยจะทำให้ดูนะคะสูตรนี้ก็ดีงามนะจ๊ะ นี่คืออะไรโอ้ยาฆ่าแมลง อันนี้ก็ขวดเปล่านะคะขวดเปล่า เผื่อได้ใช้นะคะก็นี่คือ ทั้งหมดนะคะในขณะนี้คือในห้องน้ำยังไม่หมดนะคะหรือจะให้ไปมาให้ดูก็มีไม่กี่อย่างนะคะก็เหลือแต่น้ำยาลิไอบรีชนะคะสำหรับ toilet นะคะน้ำยาเช็ดกระจกนะคะแล้วก็จะมีแบงอีกขวดหนึ่งอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็จะมีอะไรอีก 2-3 อย่าง4 อย่าง 5 อย่างนะอยู่ในตู้นะคะตู้โน้ตนะคะแล้วเดี๋ยวสวยจะมาปฏิวัติใหม่นะคะจะจัดใหม่นะคือตรงนี้นะจะเป็นโซนที่แบบว่าเกี่ยวกับน้ำยานะคะโอ้ยังเหลือเดี๋ยว <laughs> เอารองเท้า ปิ้น รองพระกลิ้ง และนี่นะคะ นี่คือ แปรงนะอันนี้ซื้อมาจากเทสโก้เนาะเอาไว้ขัดเป็นขัดหม้อก็ได้ขัดอะไรก็ได้นะหรือว่าขัดตามซอกนะคะเหมือนบางทีเนาะถ้าเราเอาใช้กับเกี่ยวกับการทำความสะอาดก็จะมีตรงนี้ค่ะบนหัวเล็กๆเหมือนอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแปรงทำความสะอาดห้องน้ำนะเนี่ยโถส้วมมากกว่านะเพราะว่าก็มีไอ้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม อันนี้น่าจะอยู่ที่2 ปอนด์กว่าๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำที่แบบว่ารักโลกนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะมาทดลองกันนะคะยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีเนาะที่แน่ๆคือเขา สลายไปตามกาลเวลาจ้ะคือดีงามเนาะทำมาจากไม้นะคะก็รักโลกนะคะแต่เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูกันส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างจะโด่งดังนะจ๊ะ e-cloth นะคะคือเหมาะมากนะคะสำหรับบน เตากงเตาแก๊สให้เราเช็ดนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูกันยังไม่ได้แกะตัวนี้ใช้ให้ดูไปแล้วนะจ๊ะนะยังอยู่ในกล่องนะทุกอย่างถูกเก็บไว้ในกล่องนะก็ดีงามนะจ๊ะอะไรอีกหมดแล้วเนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวสวยต้องมานั่งเรียงลำดับใหม่นะคะว่าอะไรจะเก็บไว้อะไรจะเอาออกไปนะส่วนใหญ่สวยเคลียร์เกือบหมดแล้วนะจ๊ะสวยก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนว่าของสวยอะไรยังไงและที่สำคัญแน่ๆนะคะวันอาทิตย์นะคะสวยก็จะไปทำความสะอาดห้องน้ำให้กับคุณแม่สามีนะก็ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าสวยจะใช้อะไรยังไงตัวไหนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ Love you everybody thank you so much นะจ๊ะ Love you นะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย.